สวัสดีแฟนผีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากันนะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าแมนยู เหตุผลไร้สาระของบอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ไม่ปลดโซชา The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังในแดนผู้ดีรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ปลดโอเลกุนาโซชาด้วยเพราะเหตุผลไร้สาระดังนี้ดูเหมือนว่าบอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่รู้สึกสะทกสะท้านถึงสถานการณ์ของทีมที่แฟนบอลจำนวนมาก จากทั่วทุกมุมโลกได้ออกมาเรียกร้องให้สโมสรตัดสินใจอย่างหนึ่งอย่างใดต่อตำแหน่งผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ตอนนี้โซชากอดไว้ไม่ยอมปล่อย เพราะพวกเขาดูเหมือนจะมุ่งมั่นที่จะรักษาโอเลกุนาโซชาให้อยู่ในตำแหน่งต่อไป แม้เห็นอยู่ทนโท่ว่าผลงานของทีม ดำดิ่งลงไปเรื่อยๆจนแทบจะหมดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ไปแล้วเพราะตามหลังสิงห์บลูเชลซีจ่าฝูง ห่างออกไปมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งตอนนี้ถูกทิ้งห่างไปแล้ว9คะแนนทั้งที่เมื่อตอนเริ่มต้นฤดูกาลปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมเต็งที่จะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไปครอบครองได้เพราะในตลาดช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสโมสรก็ได้เดินหน้าเสริมทัพแบบไม่ยั้งมือด้วยการคว้านักเตะระดับโลกหลายคนมาร่วมทีม ทั้งราฟาเอล บาราน คริสเตียโน โรนัลโด และจาดอน ซานโช อย่างไรก็ตามในบทความหนึ่งที่พูดถึงตัวเลือกที่เป็นไปได้ว่าจะเข้ามานั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากว่าโอเลกุนาโซชานั้นถูกปลดออกไป แดเนียล เทเลอร์ผู้สื่อข่าวชื่อดังของ The Athletic ได้เผยว่าการพูดคุยถึงความเป็นไปได้เกี่ยวกับตัวเลือกหลายคนที่ว่าอาจจะมาแทนที่โอเลกุนาโซชานั้นเป็นเพียงเรื่องสมมุติเท่านั้น เพราะในความเป็นจริงแล้วผู้มีอำนาจของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มีแนวความคิดที่จะเอาใครมาแทนที่โอเลกุนาโซชาในเวลานี้แต่พวกเขากำลังหวังว่า ผลงานของแมนยูที่เข้าขั้นวิกฤตอยู่ในเวลานี้จะผ่านพ้นไปในที่สุดและเหตุผลที่ฟังดูไร้สาระสิ้นดีที่แฟนแมนยูรู้แล้วอาจต้องพ่นคำสบถออกมานั่นก็คือว่า เอ็ด วูดเวิร์ดรองประธานบริหารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กุมอำนาจในการปลด หรือแต่งตั้งผู้จัดการทีมนั้นไม่ต้องการที่จะปลดโอเลกุนาโซชาออกจากตำแหน่ง เพราะตัวเองใกล้จะหมดวาระในตำแหน่งและมีกำหนดลงจากอำนาจในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้ ฉะนั้นจึงไม่อยากใช้อำนาจดังกล่าวก่อนจะพ้นวาระด้วยการเอาโซชาออกจากตำแหน่ง อีกหนึ่งเหตุผลที่เจ้าตัวไม่ต้องการปลดโซชานั้นเพราะเขาเป็นคนยื่นสัญญาฉบับใหม่ยาว3ปีให้กับโอเลกุนาโซชาเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานั่นคือเหตุผลที่เอ็ด วูดเวิร์ดไม่ต้องการตัดสินใจใดๆในเรื่องนี้ แต่ต้องการให้วิกฤตนี้ผ่านพ้นไปเอง สถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่สามารถยอมรับได้ในเกือบทุกสโมสรชั้นนำแต่ดูเหมือนว่าบอร์ดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับสิ่งนี้ได้โดยไม่รู้สึกสะทกสะท้านใดๆ แอดก็ไม่แน่ใจว่าข่าวนี้จริงหรือเท็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าจริงตามนี้ก็ต้องบอกว่ามันคือความบัดซบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรา แต่เมื่อเราพิจารณาว่าก่อนหน้านี้ทำไมบอร์ดบริหารสโมสรไม่ได้พยายามที่จะเอาอันโตนิโอคอนเต้เข้ามา ทั้งที่ผู้จัดการทีมชาวอิตาเลียนก็ยอมรับแบบไม่มีแม้ว่าอยากเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทนโซชา ขอเพียงบอร์ดแมนยูยกหูโทรศัพท์ไปหาเขา รอจนนาทีสุดท้ายก็ไม่ติดต่อไปหาเขา สุดท้ายคอนเต้เลยกลายเป็นม่านขันหมาก และต้องตัดสินใจรับงานกับสเปอร์ทั้งที่ใครๆก็รู้ และดูออกว่าผู้จัดการทีมจอมอหังการรายนี้อยากจะมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากกว่าที่จะไปอยู่กับสโมสรในลอนดอนเหนือ เมื่อพิจารณาจากเหตุปัจจัยเหล่านี้จึงพอเป็นข้อบ่งชี้ได้บ้างว่าสิ่งที่แดเนียลเทเลอร์ผู้สื่อข่าวรายนี้กล่าวอ้างนั้นน่าจะเป็นความจริง แดเนียลเทเลอร์ยังได้ดับกระแสข่าวลือที่ว่าซีดานและโปเชตติโนคือตัวเลือกผู้จัดการทีมที่ถูกจัดวางให้เข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยการบอกว่าไม่มีข้อบ่งชี้ใดๆว่าทั้งสองมีความปรารถนาสำหรับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรืออยากจะมาทำงานในพรีเมียร์ลีกในเวลานี้ ผู้สื่อข่าวดังกล่าวจึงเชื่อว่า หากในอนาคตสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจปลดโอเลกุนาโซชาจากตำแหน่งจริงๆ ตัวเลือกที่น่าจะเป็นไปได้มากที่สุดที่จะมาแทนที่โซชานั้น คือเอริกเทนฮากของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมส่วนว่าเอริกเทนฮากมีความเก่งกาจยังไง แอดมินขอไม่นำเสนอในคลิปนี้นะครับ เพราะได้นำเสนอไปพอสมควรแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ แต่ถ้ามีอัปเดตใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวเลือกนี้ แอดมินจะมานำเสนอให้อีกครั้งแน่นอนครับ มีแฟนบอลจำนวนไม่น้อยที่อยากจะรู้ว่าถ้าอนาคตโอเลกุนาโซชาถูกปลดออกไปจากตำแหน่งจริงๆ แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราจะสามารถเอาใครมาแทนที่โซชาได้ เพราะดูเหมือนมากตอนนี้ผู้จัดการทีมชั้นยอดระดับโลกเกือบทุกคนมีงานทำอยู่แล้ว ไม่ว่ามาริซิโอ โปเชติโน จูเลียน นาเกลส์ ดิเอโก ซิเมโอเน่ เจอร์เกน คล็อป เป๊ป กวาดิโอลา โทมัส ทูเคิล มัสซิมิลาโน อัลเลกรี หรือแม้กระทั่งโจเซ่ มูรินโญ่อยากจะบอกว่าความจริงคือยังมีผู้จัดการทีมเป็นร้อยเป็นพันที่มีประสบการณ์ และเก่งแท็กติกมากกว่าโอเลกุนาโซชา เพราะไม่ว่าจับใครมานั่ง คงไม่มีใครทำผลงานได้ย่ำแย่ไปกว่านี้แล้ว ด้วยทีมชุดนี้ที่คับคั่งไปด้วยสตาร์ระดับโลกมากมาย เพราะฉะนั้น ความกังวลในตอนนี้คือไม่ใช่ตัวเลือกที่จะมาแทนที่โอเลกุนาโซชา แต่บอร์ดผีจะตัดสินใจเอาโซชา ที่เป็นตำนานของสโมสร ลงจากตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อไหร่นั้น น่าจะเป็นสิ่งที่แฟนเรดอาร์มี่ต้องกังวลมากกว่า เอ็ด วูดเวิร์ดที่กำลังจะลงจากตำแหน่งในอีกไม่นานไม่ต้องการใช้อำนาจครั้งสุดท้ายของเขาก่อนลงจากตำแหน่งด้วยการปลดโซชานั้นจึงเป็นเรื่องที่ตลกเหลวไหลสิ้นดี เพราะสะท้อนว่าแท้จริงแล้วคิดถึงแต่ประโยชน์ส่วนตัว กลัวว่าต้องบาดหมางกับโซชาและเป็นมลทินกับตัวเอง แต่ไม่คิดว่าสโมสรจะเสียหายยังไง ความจริงคือตลอดที่ผ่านมาเชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ก็รักและได้สนับสนุนโอเลกุนาโซชา เพราะเขาคือหนึ่งในตำนานของสโมสร แต่ตอนนี้มาถึงจุดที่ทุกคนรู้และเข้าใจได้โดยแทบไม่ต้องอธิบายเพิ่มเติม แล้วว่าถึงเวลาที่โอเลกุนาโซชาต้องไปแล้ว ก่อนที่ความเป็นตำนานของเขาที่สร้างมาตลอดก่อนหน้านี้ จะสูญสิ้นหายไปไม่เหลืออะไรอีกต่อไป แล้วแฟนผีทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างล่ะครับ สามารถแชร์คอมเมนต์คุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โซชาก้นด้านไม่รู้สึกเก้าอี้ร้อน แม้พ่ายเรือ โอเลกุนาโซชาเฮดโค้ชเก้าอี้ร้อนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันไม่รู้สึกว่าตนเองอยู่ในสถานการณ์ที่ล่อแหลม หลังจากแพ้คาบ้านในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้โซชากำลังกดดันอย่างหนัก หลังจากความพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยรูปเกมที่ไม่ได้ใกล้เคียงกับการมีแม้แต่1คะแนนเลย อย่างไรก็ตามเฮดโค้ชชาวนอร์เวย์ยังไม่รู้สึกว่าตนเองตกที่นั่งลำบาก เพราะเคยโดนหนักกว่านี้มาแล้วในเกมแพ้ลิเวอร์พูล 0-5 เมื่อถูกถามว่า คุณโซชาครับเริ่มรู้สึกเสี่ยงต่อการตกงานหรือยัง โซชาได้ตอบกับ Sky Sports ว่าไม่เลยนะผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นเลย ผมมีการสื่อสารที่ดีกับสโมสรตลอดเวลา ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ชัดเจนและตรงไปตรงมาอย่างมาก ก่อนหน้านี้ภายหลังจบเกมที่แพ้ลิเวอร์พูล 0-5 มีการคาดการณ์ว่าโซชาจะถูกไล่ออก หากผลงาน 3 นัดถัดไปออกมาไม่ดี ก่อนพักโปรแกรมทีมชาติ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็สามารถบุกชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ 3-0 และบุกเสมออตาลันตา 2-2 เอาตัวรอดได้ทั้ง 2 เกมก่อนมาแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-2 เอาเป็นว่าตามกันต่อไปครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะจบอย่างไร และทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะครับ ฝากแฟนผีทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ